เอา ดมดมกัน สนใจกันเปล่า นี่นะครับ แสดงว่าใกล้แล้ว ถึงขั้นนอนดมฉี่นะครับ ดูดูนะ เอาไม่ถึงนะ ดมไม่ถึงนะครับ ไม่ถนัด เนี่ย ถึงขั้นนอนแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่าเฮ้ย ติดสัดจริงหรือเปล่านะ ดูครับ แล้วเขาจะไปแตะไว้ที่ปากเขา ทุกคนดูนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อันนี้พาแม่โบมาหาสามีนะทุกคน นี่นะ เราขี่มา ตอนนี้จะถึงสามีแล้วนะ เห็นหลานๆ ลูกๆ หลานๆ เลยหยอกกันอยู่นู่นนะทุกคน นี่ตอนเช้าๆ ดูให้นะ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน นู่นนะ หมอกกำลังขึ้น ควาญเขาไม่อยู่ด้วยนะ มาหาตัวผู้นี่ มาหาสามีนะฮะ ดูนะ โอ้ สามีหันมาต้อนรับเลยนะทุกคนนะฮะ ดู สามีหันมาต้อนรับเลย ดูเพื่อน เจอเพื่อน เจอเพื่อน เพื่อนวันวิสานะฮะ เพื่อนของอาโบโบ โอ้ ตะวันกำลังขึ้นนะฮะ นะ ตอนนี้อาโบกำลังขึ้นไปหาสามีเขา <laughs> อยู่บนดอยนะฮะ อาโบดม เฮ้ย ที่รัก เราอยู่ใกล้ๆ กันตรงนี้เองเหรอ ดูนะ ดูนะ เราอยู่ใกล้ๆ กันตรงนี้เองเหรอ แล้วฉันจะมาหาเธอบ่อยๆ เราจะมาหาเธอบ่อยๆ ดูสามีเขา ที่รักเอ้ย เราไม่เจอกันตั้งนาน เธอเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม โบจำสามีได้ไหมโบ เดี๋ยวโบยืนอยู่ เฮ้ย ทำไมสามีเราโตขึ้นเยอะเลยอะ หล่อขึ้นเยอะเลย อุ๊ย พากย์ผิด ต้องเสียงผู้หญิงนะทุกคน ทำไมสามีเราหล่อขึ้นเยอะเลย แล้วก็ตัวโตขึ้นเยอะเลย ไม่เจอกันตั้ง 2 ปีกว่าเนี่ย ที่รักเป็นไงมั่ง สบายดีไหม กำลังจะคุยกันนะทุกคน <laughs> ทักทายกัน เมื่อเพื่อนได้เจอกันนะ วันวิสากับแม่โบได้เจอกันนะทุกคน ทำความรู้จักกัน ส่วนนี้เจ้ากล้วยน้ำว้า โอ้ย นี่นางน่าเอ็นดูเชียวนะ นี่ข้ามมาหาหนุ่ม โอ้ เขาจำกันได้นะทุกคน ดู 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 อาโบกับอาสานี่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ เขาเป็นเพื่อนกัน อาสาโตกว่าโบเยอะเลยนะทุกคน หลังจากไม่เจอกัน 2 ปีกว่า เขาก็จำกันได้นะครับ ส่วนไอ้นี่ นี่ <laughs> ทักทาย เฮ้ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย แม่พี่มันนี่เหรอ พี่มันนี่อยู่ไหน ทำไมไม่พาพี่มันนี่มา <laughs> ดู ทักทายกันใหญ่เลย เฮ้ย โบ เรามาหาหนุ่ม เรามาหาหนุ่มนะ ดูหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเห็นสาวแล้วนะครับ อาโบ อาโบ อาโบกลัวผู้เหรอโบ อาโบกลัวผู้บ่ ผู้ตัวโตบ่โบ นั่นทุกคน แต่น้ำว้า น้ำว้า เอ้ย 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 ไหนร่มเย็นอยู่ไหน ไหนร่มเย็น เออ ไหนคู่แฝดหนูอยู่ไหน นี่ โบถอยหาเด็กน้อยเลยนะ ช่วงเช้าๆ นี่ โทรหาควาญเมย์ก็ไม่อยู่เนี่ย สุดท้ายไปตัดสับปะรดนะ น่าจะไปตัดสับปะรดนะครับ ดู ดูนะครับ ช่วงเช้าๆ ที่นี่ หยอกกันแหละ เอ๊ะ ไปไหนมา ไม่เจอกันตั้งนาน คิดถึงจังเลยอะโบ อาโบกับอาสาคุยกันนะ กี่ปีแล้วเนี่ย นี่ เขาล้วงดมกันนะครับ ดม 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 น้องน้ำว้า น้องน้ำว้าตรวจเช็คดูนะ เฮ้ย ใครมา ใครมา อย่างนี้นะ ดู เดินวนแม่อยู่ไม่ห่างเลยนะ นี่ ดูหอมหอม นี่ทำไมเหมือนมันนี่จัง ดูปากนางสิ ปากนี่เหมือนมันนี่มากเลยนะทุกคน นี่มา อาโบมาหาผู้หรือมาหาเพื่อนนี่ ตายแล้ว มาอยู่แต่กับเพื่อน อยู่แต่กับหลาน ดูดิ เห็นไหม น้ำว้าดม น้ำว้าจกก้น จกก้น จกก้นแม่โบบ่ น้ำว้า ดูทำ ดูนางทำ เดี๋ยวแดดจะร้อนนะทุกคน ไปโบไปหาผู้บ่าวแล้วอะ เฮ้ย มันมีไม่มาสักทีนี่แอบผสมก่อนบ่นี่เนาะ นะทุกคน <laughs> ดูผู้บ่าว ผู้บ่าวยืนมองอยู่นี่นะครับ นะทุกคน ดูหนุ่ม หนุ่มดมดมดมแล้ว ขาที่ 5 ออกแล้วนะทุกคน นะ แต่เขาก็สนใจกันอยู่นะ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยพามาทำความรู้จักกันสักหน่อยนะ ไม่เจอกันมา 2 ปีป่ะนะทุกคน <laughs> นะครับ กับผู้บ่าว 2 ปีเลยนะครับ วันนี้ก็ได้พามา พามาทำความรู้จักกันนะครับ เนี่ย โบ โบ โบสนใจไหมโบ โบบอกว่า เฮ้ย อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งสินะโบเนาะ ดูนะทุกคน ผู้บ่าวก็สนใจอยู่ แต่ผู้สาวนี่ติ เฮ้ย เอา ดมดมกัน สนใจกันเปล่า โบ โบถอยฮะ ตอนนี้กำลังสร้างความสัมพันธ์กัน เฮ้ย น้ำว้าจะร้องทำไม หืม กลัวพ่อมีแม่ใหม่ป่ะ ฮะ น้ำว้า น้ำว้า โอ้ น้ำว้าเรียกแม่มากินนม แต่โบหนีละ วันนี้ยังไม่สนใจกันเท่าไหร่นะทุกคน นี่เขาพามาเช็ค เขาพามาเช็คระบบหน่อย ดูพรชัย จะทำอะไร เขาสนใจตัวเมียอยู่นะแม่ดู เขาจะมาดมฉี่นะ นี่เป็นฉี่อาโบนะครับ เขาก็จะสนใจนะ ว่าเฮ้ย ติดสัดหรือยังนะครับ ดูนะ นี่นะครับ แสดงว่าใกล้แล้ว ถึงขั้นนอนดมฉี่นะครับ ดูนะ เอาไม่ถึงนะ ดมไม่ถึงนะครับ ไม่ถนัด เนี่ยถึงขั้นนอนแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่าเฮ้ยติดสัดจริงหรือเปล่านะ ดูครับ แล้วเขาจะไปแตะไว้ที่ปากเขา ทุกคนดูนะครับ ดูอ่ะแล้วก็ไปแตะไว้ที่ปาก ดูนะทุกคน นี่คือช้าง ที่เขาเช็คสัดกันเองนะครับ นี่ แต่ยังไม่ถึงขีดสุดยอดนะทุกคน ยังไม่ถึงขีดสุดยอด เราเช็คสัดไปกัน ตอนนี้เราหาทางลงยังไม่ได้ เด็กๆเขาก็อยู่นี่นะ ดมกันอยู่นี่คุยกันอยู่นี่ พามาหาผู้ เหมือนพามาเที่ยวหาแม่สาเลยอาโบนี่ นะครับน้ำว้า น้ำว้าช่วงท้ายๆนะครับ ดู กับร่มเย็น สองแฝดสองแฝดนะทุกคน ยังมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะครับ สองแฝดคนละฝา น้ำว้าร่มเย็นเก้อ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  เก้อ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  อยู่น้อยๆ วัยกำลังน่ารักเลยนะ ตัวกระจิ้วริ้ว เดี๋ยวก็โตแล้วนะทุกคน หางสวยมากช้างสองเชือกนี่ดูหางยาวมากเลย ตัวนี้สวยนี่ตัวนี้นี่ <coughs> หลังสวยมาก เชือกนี้ชื่อเจ้าร่มเย็นนะทุกคน เอาไม่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าไลน์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต ลงคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ